พบกับครูการจนาอีกครั้งนะคะวันนี้เรามาติวข้อสอบโอเนเตกันต่อเลยนะคะขึ้นข้อ19นะคะโจทย์ถามว่าสุดาต้องการฟังเพลงจากโปรแกรมการเล่นเพลงนะคะที่มีเพลงลูกทุ่ง45เพลงเพลงเพื่อชีวิต50เพลงและเพลงสากล25เพลงนะคะถ้าสุดาเปิดโปรแกรมเล่นเพลงให้เลือกเล่น แบบสุ่มนะคะความน่าจะเป็นที่สุดาจะได้รับฟังเพลงแรกไม่ใช่เพลงสากลน,นะคะจะเท่ากับเท่าไหร่นะคะก่อนอื่นให้ในักเรียนหาค่าของ ne นะคะ ne ที่เราต้องการหาก็คือไม่ใช่เพลงสากลน,นะคะก็จะเป็นเพลงอะไรคะเพลงลูกทุ่งบวกกับ เพื่อชีวิตเพราะฉะนั้นนะคะ NE ของเพลงที่ไม่ใช่สากลก็จะได้เท่ากับลูกทุ่ง45บวกเพื่อชีวิต50แสดงว่า NE มีค่าเท่ากับ95นะคะ NS ทั้งหมดรวมกันก็คือลูกทุ่ง45บวกเพื่อชีวิต50 บวกสากล25มีค่าเท่ากับ120คือ NS n นะคะ ne ก็คือ95เพราะฉะนั้น PE หรือความน่าจะเป็นของสิ่งที่เราต้องการทราบว่าสุดาจะได้ฟังเพลงแรกไม่ใช่เพลงสากลนะคะก็คือ NE ส่วนด้วย NS สมาชิกทั้งหมดนะคะ จำนวนของสมาชิกที่เราสนใจก็คือไม่ใช่เพลงสากลที่เราหาได้เป็น95ส่วนด้วยทั้งหมดเป็น120นะคะคูนำห้มาหารทั้งเศษและส่วนก็จะได้เท่ากับ19ส่วน2 4นะคะเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำตอบข้อ4ข้อนี้ไม่ยากนะคะความน่าจะเป็นนะคะต่อไป แผนภาพกล่องบ้างนะคะข้อ20แผนภาพกล่องแสดงคะแนนของวิชาภาษาอังกฤษซึ่งมีคะแนนเต็มคือ30คะแนนนะคะของนักเรียนทั้งหมด37คนโจทย์ถามว่าจากแผนภาพกล่องข้อใดถูกต้องน,นักเรียนดูข้อหนึ่งนะคะก่อนอื่นให้นักเรียนแผนภาพกล่องทุกรูปนะคะจุดตรงนี้เราเรียกว่าจุดมินหรือจุดต่ำสุด ใช่ไหมคะลูกต่ำสุดคือ8นะคะจุดตรงนี้เราเรียกจุด Q 1มีค่าเท่ากับ10นะคะจุดกึ่งกลางคือมัธยาฐานคือ Q 2มีค่าเท่ากับ12นะคะจุดตรงนี้เราเรียกว่า Q 3มนะคะมีค่าเท่ากับ15ต่อไปตรงนี้คือค่าแม็กหรือค่าสูงสุด มีค่าเท่ากับ20นะคะเพราะฉะนั้นข้อใดถูกต้องข้อ1ค่าต่ำสุดเท่ากับ10ถูกไหมคะ,ะไม่ถูกคือมีค่าเท่ากับ8เนาะต่อไปค่าสูงสุดเท่ากับ15ข้อนี้ก็ผิดเช่นกันสูงสุดคือ20 q 1เท่ากับแปด q 1เรามีค่าเท่ากับ10เนาะผิดนะคะเพราะฉะนั้นข้อ4 q 2เท่ากับ12ตอบข้อสี่ ข้อนี้ไม่ยากนะคะมีอยู่หนึ่งข้อต่อไปตอนที่สองแบบระบายคำตอบนะคะให้ให้เขียนตัวเลขแล้วก็ระบายตัวเลขมีทั้งหมดอยู่5ข้อด้วยกันนะคะข้อละศีคะแนนเราดูข้อ1ก่อน21ก่อนนะคะลูกนบรับจ้างทำงานพิเศษ2ออย่างก็คือทำอาหารแล้วก็ขายของนะคะโดยได้รับค่าจ้างจากการทำอาหาร ชั่วโมงละ100บาทได้รับค่าจ้างจากการขายของชั่วโมงละ70บาทแล้วได้ค่าจ้างนะคะทั้งหมดคือ1320จากการทำงานพิเศษรวมแล้วทั้งหมดเป็น15ชั่วโมงแล้วนบรับจ้างทำอาหารกี่ชั่วโมงนะคะก่อนอื่นถามว่าทำอาหารกี่ชั่วโมงครูให้ทำอาหารเป็น X ชั่วโมง ต่อไปขายของนะคะรวมทั้งหมดเป็น15เพราะฉะนั้นขายของก็ต้องเป็น15ลบ x ชั่วโมงต่อไปนะคะลูกเขาบอกว่าทำอาหารชั่วโมงละ100ให้เรานำา1 0 0นะคะคือต่อ1ชั่วโมงไปคูณกับทำอาหารเราก็จะได้สมก,การแรกนะคะ100 x บวกกับ การขายของชั่วโมงละ70นําไปคูณจํานวนชั่วโมงค่ะลูกก็คือ70คูณกับ15ลบ x ได้เงินทั้งหมดเป็น1,320บาทนะคะแก้สมการตามปกติได้เลยเอา70คูณเข้าไปในวงเล็บเนาะลูกก็จะได้ 100x บวก1,050ลบ 70x นะคะอันไหนที่สามารถลบกันได้ก็ลบเนาะ ได้เท่ากับ3 0 x นะคะย้าย1,050จากบวกเอาไปลบเหลือ1,320ลบ1,050เหลือ270เพราะฉะนั้น x ของลูกนะคะย้าย30ไปหารก็จะได้เท่ากับ9ชั่วโมงนะคะข้อนี้ตอบ9อต่อไปข้อ22มีสารละลายชนิดหนึ่งนะคะ 2.5คูณ1ิยกกำลัง2ลิตรถ้าต้องการแบ่งสารละลายนี้ใส่ในหลอดทดลองที่มีปริมาตรหลอดละ5คูณสิยกกำลังลบ4ลิตรถามว่าจะแบ่งสารละลายได้กี่หลอดข้อนี้ไม่ยากเลยลูกนำมาหารกันตามปกตินะคะสารละลาย2.5คูณ10ยกกำลังลบ2ตั้งหารด้วยปริมาตรของหลอดก็คือ5คูณ10ยกกำลังลบ4หลักการหาร ตัวเลขหารตัวเลขนะคะสิหาร10บลูกก็จะได้เท่ากับ2.5หาร5เป็น0.5คูณสิยกกำลังลบ2ลบลบ4ลบีลบลบกลายเป็นบวก4เพราะฉะนั้นก็จะได้เท่ากับ0.5คูณสิยกกำลัง2ถูกไหมคะลูกทำให้อยู่ในรูปของตัวเลขนะคะจับคูณกัน0.5 คูณ100รลูปก,ก็จะได้ทั้งหมดคือ50หลอดอข้อนี้ตอบ50และลูกก็ฝนนะคะเขียนตัวเลขด้านบนแล้วก็ฝนตามช่องตัวเลขด้านล่างต่อไปนะคะแกลีมีข้อมูลจำนวนวันที่ใช้ในการเพราะเมล็ดพันไม้ชนิดหนึ่งตั้งแต่เริ่มปลูกจนงอกจำนวน6มเมล็ดซึ่งมีค่าเฉลี่ยเลขคณิต ก็คือ x bar x bar มีค่าเท่ากับ5วันนะคะก็นำข้อมูลมาเขียนเป็นแผนภูมิแท่งแต่ได้ข้อมูลไม่ครบซึ่งสิ่งที่โจทย์ถามก็คือมัธยฐานของข้อมูล6ตัวนี้เท่ากับกี่วันนะคะก่อนอื่นเขากำหนด x bar มาให้นะคะ x bar มีค่าเท่ากับซิ g m a x หารด้วย n นะคะซิก x bar มีค่าเท่ากับ ห้า sigma x ก็คือผลรวมนะคะนักเรียนนำจำนวนวันตรงนี้ค่ะลูกมาบวกกัน1 2 3 4 5คา่าขาดอีกหนึ่งวันนะคะเราให้มันเป็น x เพราะฉะนั้นนักเรียนนำมาบวกกันได้เลยาหารจำนวนทั้งหมดจำนวน6นะคะหารทั้งหมดคือ6เพราะฉะนั้นแทนค่าหาค่าตามปกติเลยลูก นะคะแก้สมการนำตัวเลขทุกตัวมาบวกกันได้เท่ากับ29บวก x ย้าย6จากหารเอาไปคูณนะคะเพราะฉะนั้นย้ายข้างขาลุกหาค่า x มีค่าเท่ากับ30ลบ29แสดงว่า x ของลูกคือ1นะคะ x คือ1ยังไม่ใช่คำตอบเพราะสิ่งที่โจทย์ถามเราคือมัธยฐานนะคะการหาค่ามัธยฐาน คือหาตำแหน่งที่อยู่ตรงกลางหลังจากที่ลูกเรียงค่าจากน้อยไปมากนะคะน้อยที่สุดก็คือ1นะคะมี2มี1 2สองวันนะคะแล้วก็มี 2, 4 10แล้วก็12มีข้อมูลทั้งหมด6เป็นคู่นะคะเพราะฉะนั้นตำแหน่งตรงกลางคือตำแหน่งที่3และ4นํามาบวกกันนะคะแล้วหารด้วย2 เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ3วันข้อนี้ตอสอาอีกสองข้อสุดท้ายค่ะลูกครูจะอธิบายให้จบเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยววันอาทิตย์นี้ลูกก็ต้องสอบแล้วเนะาะข้อยี่สิบสี่เป็นแผนภาพวงกลมนะคะจุด O เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมนะคะ A B ตัดกับวงกลมที่จุด C และจุด D เส้นที่มาตัดวงกลมนะคะจุด E อยู่บนวงกลมที่มีมุมนี้เป็น35แล้วก็มุมนี้เป็น120สิ่งที่โจทย์ถามเราคือมุม B D E นะคะ B D E <B DE S 2> คือมุมนี้ค่ะมีขนาดกี่องศานะคะก่อนอื่นักเรียนดูตรงนี้ค่ะมุมที่จุดศูนย์กลางมีขนาดเป็น2เท่า ะะที่ใช้จุดแขนร่วมกันเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น60องศานะคะมุมนี้เป็น120นะคะมุมที่แขนสองมุมนี้จะมีขนาดที่เท่ากันมาจาก180ย0ลบ120เหลือ60หารด้วย2นะคะ2มุมนี้ก็จะเป็นขนาดที่30องศานะคะ เพราะฉะนั้นน่าเรียนจะหามุม BDE น่าเรียนต้องทราบมุมนี้ก่อนว่ามุมนี้มีขนาดกี่องศานะคะครูเอามุมภายในรูปสามเหลี่ยมคือ180ตั้งลบ60นะคะลบ2มุมนี้ก็คือ65ครูจะเหลือเท่ากับนะคะลบ60 เหลือเท่ากับ55นะคะแสดงว่ามุมนี้ก็จะเหลือแค่25เนาะสองมุมนี้รวมกันเป็น55เพราะฉะนั้นมุม bde ก็จะได้เท่ากับเส้นตรงคือ180นะคะลบ55าคำตอบคือ125องศานะคะข้อนี้ตอบ1 2 5 กูเขียนใหม่นะคะ1 2 5อ่าต่อไปข้อสุดท้ายนะคะกำหนดให้ปีซึมตันแท่งหนึ่งมีฐานเป็นรูปสีเเปปะะส่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะสี่หนมสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนจะมีด้านทั้งหมดเนี่ยยาวเท่ากันนะคะพีระมิดต,ตันชิ้นหนึ่งมีฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่ายาวเท่ากับหนึ่งหน่วย ถ้าปิซึมและพีระมิดนี้สูงเท่ากันนะคะปริมาตรของปิซึมจะมีขนาดเป็นกี่เท่าของปริมาตรพีระมิดก่อนอื่นนะคะคูลากเส้นตรงนี้มาปุ๊บจะเกิดรูปสามเหลี่ยมที่มีขนาดเท่ากันสองรูปนะคะก็จะกลายเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่ามุมตรงนี้ก็จะมีขนาดเป็น60องศานะคะแล้วรูป,ปพีระมิด อีกรูปหนึ่งฐานเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าขนาดมุมก็ต้องเท่ากันเป็น60องศาเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นฐานตรงนี้นะคะเป็นเศษ1ส่วน2ก็คือฐานของขนมเปียกปูนเป็น2เท่าของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าเพราะฉะนั้นฐานของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าตรงนี้ก็จะมีขนาด เป็นเศษหนึส่วนสของปริซึมฐานสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนักเรียนมองออกไหมคะลูกฐานฐานของ2รูปนี้นะคะมีความสัมพันธ์กันครูมาเขียนใหม่เป็นปริมาตรปริซึมนะคะต่อด้วยปริมาตรของพีระมิด และนักเรียนก็แทนค่าสูตรนะคะลูกปริมาตรของปีซึ่มนะคะฐานมีขนาดเป็นสองเท่าของพื้นที่ฐานคูณกับความสูงนะคะต่อด้วยปริมาตรของพีระมิดเศษหนึส่วนสคูณพื้นที่ฐาน คูณสูงนักเรียนไม่ต้องงงนะลูกปริมาตรปีซึ่งคือพื้นที่ฐานคูณสูงแต่เผอิญฐานตรงนี้สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมีขนาดเป็นสองเท่าของปริมาตรของพีระมิดสามเหลี่ยมด้านเท่าครูก,ก็เลยเอาเลขสองมาคูณไว้ตรงนี้เป็นสองเท่านะคะเพราะฉะนั้นพื้นที่ฐานตัดกันสูงตัดกันก็จะได้เท่ากับสองนะคะเปลี่ยนฐานตรงนี้เป็นคูณกับเศษขึ้นไปเป็น ส่วนเพราะฉะนั้นก็ได้เท่ากับ6เท่าไม่ยากเลยนะคะสำหรับการอ,าอธิบายนะคะข้อสอบ o อ e เของปี2564ของครูก็ขอจบการอธิบายเพียงเท่านี้ก่อนให้ในักเรียนทุกคนโชคดีนะคะในการสอบ o อ e เวันที่13นี้นะคะ